เราขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับเช้าวันนี้ที่เรามีโอกาสได้มานมัสการพระเจ้าด้วยกันนะครับเราขอบคุณพระเจ้าเราขอพึ่งพาพระเจ้านะครับขอพึ่งพาพระองค์ใน ทุกวันในการดำเนินชีวิตของเรานะครับขอพระเจ้าที่จะนำชีวิตของเรานะครับ ขอบคุณพระเจ้าและในเช้าวันนี้เราจะมีโอกาสใคร่ครวญพระคำของพระเจ้าด้วยกันนะครับในพระธรรมมัทธิวบทที่12นะครับมัทธิวบทที่12พระเยซูคริสต์เจ้านะครับพระองค์ก็ทรงนะครับ ประกาศพระราชกิจของพระองค์นะครับออกไปนะเทศนาแล้วก็ ประกาศเรื่องราวของพระเจ้าและพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ก็ทรงนะครับ พูดนะครับตรัสในพระธรรมมัทธิวบทที่11ข้อ28บอกว่าบรรดาผู้เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนัก จงมาหาเรา และเราจะให้ท่านทั้งหลายได้หยุดพัก จงเอาแอกของเราแบกไว้แล้วเรียนจากเราเพราะว่าเราสุภาพอ่อนโยนและใจอ่อนน้อม และจิตใจของพวกท่านจะได้หยุดพัก โดยว่าแอกของเราก็พอเหมาะ และภาระของเราก็เบา นะครับพระเยซูก็บอกนะครับบรรดาผู้ที่เหน็ดเหนื่อยนะครับแบกภาระต่างๆด้วยตัวเองนะครับพยายามที่จะกระทำอะไรด้วยกำลังของตัวเองนะครับก็อาจจะเต็มไปด้วยความเหน็ดเหนื่อยนะครับไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นการดำเนินชีวิตนะครับที่ไม่ได้พึ่งพาพระเจ้านะครับก็ เต็มไปด้วยความเหน็ดเหนื่อยไม่ว่าจะเป็นการเรียนไม่ว่าจะเป็นนะครับการทำอะไรก็ตามหรือการแสวงหาชีวิตนะครับการที่จะหลุดพ้นจากอำนาจของความบาป อำนาจของผีวิญญาณชั่วนะครับด้วยกำลังด้วยตัวของ เขาเองนะครับหรือว่าการพยายามที่จะถือบทบัญญัตินะครับจากการจะเป็นการพยายามจะเป็นคนที่นะครับ เรียกว่าไร้ตำหนินะครับก็เป็นสิ่งที่เหน็ดเหนื่อยแล้วก็ยากลำบากและไม่สามารถที่จะทำได้ด้วยตัวเองนะครับแต่ว่าพระเยซูคริสต์เจ้าบอกว่าให้มาหาพระองค์นะครับพระองค์จะทรงโปรดช่วยเรานะครับแล้วก็ให้เรา รับแอกของพระองค์ที่จะเดินเคียงข้างไปกับพระองค์นะครับและในเช้าวันนี้ในพระธรรมมัทธิวบทที่12นะครับก็พูดนะครับต่อไปนะครับเป็นเหมือนกับภาพฉายที่ทำให้เราทั้งหลายได้เห็นนะครับว่า โลกนี้หรือว่าพวกฟาริสีนะครับก็พยายามที่จะใส่บทบัญญัติต่างๆนะครับให้กับมนุษย์นะโดยเพิ่มเติมนะครับ พระบัญญัติของพระเจ้าเข้าไปนะครับแล้วก็มีความคิดของมนุษย์ทัศนคติของมนุษย์นะครับเพิ่มเติมเข้าไปแล้วก็พยายามที่จะดูเหมือนว่านะครับยิ่ง หนักเท่าไหร่ยิ่งลำบากเท่าไหร่ยิ่งเคร่งเท่าไหร่นะครับก็จะเป็นเหมือนกับยิ่งบริสุทธิ์มากเท่านั้นยิ่งดีเท่านั้นนะครับและในตอนนี้ก็มาพูดถึงเรื่องของนะครับการถือวันสะบาโตนะครับในพระวจนะของพระเจ้าในข้อหนึ่งบอกว่าในเวลานั้นพระเยซูเสด็จไปในนาในวันสะบาโต และบรรดาสาวกของพระองค์หิวจึงเด็ดรวงข้าวมากินแก้หิวเมื่อพวกฟาริสีเห็นเข้าจึงทูลพระองค์ว่าดูสิพวกสาวกของท่านทำสิ่งต้องห้ามในวันสะบาโต พระองค์จึงตรัสกับพวกเขาว่าท่านทั้งหลายยังไม่ได้อ่านเรื่องที่ดาวิดได้ทำเมื่อท่านและพรรคพวกหิวหรือ ท่านได้เข้าไปในพระนิเวศของพระเจ้ารับประทานขนมปังเฉพาะพระพักตร์ซึ่งท่านหรือพรรคพวกไม่มีสิทธิ์จะรับประทานเป็นสิทธิ์ของพวกปุโรหิตเท่านั้น พวกท่านไม่ได้อ่านในธรรมบัญญัติหรือที่ว่าพวกปุโรหิตในพระวิหารย่อมละเมิดกฎวันสะบาโตแต่ไม่มีความผิด แต่เราบอกท่านว่าที่เป็นใหญ่กว่าพระวิหารอยู่ที่นี่ พระเยซูคริสต์เจ้านะครับ กับสาวกของพระองค์ก็เดินไปนะครับและพวกสาวกของพระเยซูหิวก็เลยนะครับเดินแล้วก็ไป เก็บรวงข้าวนะครับที่มันอาจจะชูขึ้นแล้วก็อาจจะดูเหมือนใกล้ถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้วนะครับก็ไปเด็ดมาแล้วก็ น่าจะเป็นการขยี้นะครับแล้วก็นะครับให้เปลือกแตกออกแล้วก็ ใส่ปากนะครับก็ เคี้ยวนะครับรับประทานนะครับและปรากฏว่าพวกฟาริสีเห็นนะครับก็บอกว่าเนี่ยเป็นการนะครับผิดพระบัญญัติของพระเจ้าทำสิ่งต้องห้ามในวันสะบาโตเพราะว่าเนี่ยเขานะครับทำงานนะวันสะบาโตห้ามหยุดพักนะการที่เอามือขยี้นะครับ เมล็ดข้าวเปลือกนะครับ แล้วก็เอามานะครับกินเนี่ยนะเป็นการทำงานนะครับห้ามทำงานในวันสะบาโตนะพี่น้องแม้แต่เล็กๆน้อยๆนะครับก็ เขาก็พยายามที่จะบอกว่านี่คือสิ่งที่ทำไม่ได้ในวันสะบาโตนะครับแล้วก็นะในประเทศอิสราเอลนะครับก็ เช่นเดียวกันนะครับเมื่อวันสะบาโตเขาก็จะมีลิฟต์นะครับปกติเขาก็จะมีลิฟต์สำหรับคนยิวนะครับแล้วก็วันสะบาโตแม้แต่จะกดนะกดปุ่มลิฟต์นะครับที่จะให้ขึ้นชั้นไหนชั้นไหนนะครับก็ถือว่าเป็นการทำงานนะครับเพราะเขาก็บอกว่ามีการนะครับมีการใช้แรงนะกดลงไปแล้วก็นะมีระยะทางที่เกิดขึ้นมีการทำงานเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นการแม้แต่จะกดลิฟต์นะครับก็ไม่สามารถทำได้ในวันสะบาโตโดยเหตุนี้เขาจึงมีลิฟต์สำหรับคนยิวนะครับที่จะจอดนะทุกชั้นทุกชั้นเลยนะครับเราก็ขึ้นไปก็ไม่ต้องกดอะไรทั้งนั้นนะครับเข้าไปแล้วก็มาก็เปิดทุกชั้นนะครับก็ทำให้เขาก็ ดูเหมือนว่าเป็นคนที่เคร่งครัดนะครับในบทบัญญัตินะครับ แต่พี่น้องที่รักนะครับพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทรงมาแล้วก็เข้าใจถึงนะครับวัตถุประสงค์นะครับของ บทบัญญัติพี่น้องหลายครั้งนะครับหลายคนก็พยายามที่จะตีความนะบทบัญญัติหรือว่าพระคัมภีร์เข้าข้างตัวเองนะครับหรือถ้าเป็นพวกฟาริสีก็พยายามที่จะนะครับทำให้มันนะครับยากจนคน ปกติทั่วไปทำไม่ได้แล้วก็ นะครับให้ถือว่าตัวเองนั้นเป็นคนที่เคร่งครัดนะครับแล้วก็ ทุกคนจะต้องเคารพเขานั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นแต่พระเยซูนะครับบอกว่าเนี่ยไม่เห็นเหรอนะครับดาวิดเนี่ยเมื่อเข้าไปนะครับมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ดาวิดและพรรคพวกหนีจากการตามล่าของซาอูลนะครับแล้วเข้าไปในพระนิเวศของพระเจ้าในพระนิเวศของพระเจ้าก็จะมีนะครับ แท่นสำหรับ ถวายขนมปังนะครับแด่พระเจ้า นะครับเป็นการถวายขนมปังเป็นสัปดาห์นะครับสัปดาห์ละครั้งก็จะนำเข้าไปนะครับก็เป็น12ก้อนนะครับแล้วก็เมื่อถึงเวลาก็จะเอาขนมปังเก่านั้นที่ถวายเสร็จแล้วนั้นก็เอาออกมานะครับแล้วก็เอามาเปลี่ยนนะครับเอาของใหม่มาเปลี่ยนของเก่านั้นก็จะให้กับพวกปุโรหิตนะครับพวกปุโรหิตก็จะนำขนมปังเก่านั้นก็ไปรับประทานนะครับแต่ว่าในเหตุฉุกเฉินนะครับกษัตริย์ดาวิดก็ได้นะรับประทานขนมปังเก่านั้นนะครับที่เฉพาะพวกปุโรหิตเท่านั้นที่จะทานนะครับแต่ว่านะ นี่ก็เป็นสิ่งที่ดูเหมือนว่าผิดพระบัญญัติของพระเจ้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าก็บอกว่าเนี่ยพระเจ้าทรงเห็น เจตนารมณ์นะครับแล้วก็ พระเยซูคริสต์นะครับพระเจ้าก็ทรงเห็นนะครับ พระเจ้ามีความเมตตามากกว่าที่จะทำอะไรตาม ลายลักษณ์อักษรนะครับแต่ว่าด้วยท่าทีแรงจูงใจนั่นเป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่าพระเยซูจึงบอกนะครับว่าเราประสงค์ความเมตตาพระเจ้าประสงค์ความเมตตาไม่ได้ประสงค์สัตวบูชาไม่ได้ประสงค์พิธีกรรมนะครับหรือว่าไม่ได้ประสงค์ มีความประสงค์ที่จะนะครับทำอะไรตามนะครับ ลายลักษณ์อักษรที่พวกฟาริสีพยายามที่จะทำเขาพยายามที่จะทำตามลายลักษณ์อักษรโดยไม่ได้นะครับตระหนักถึงจิตวิญญาณหรือวัตถุประสงค์ของนะฮะวันสะบาโตหรือว่าบทบัญญัตินั้น แท้จริงแล้ววันสะบาโตมีไว้นะครับเพื่อมนุษย์เราจะได้หยุดพักและจะได้มานมัสการพระเจ้านี่คือวัตถุประสงค์ใหญ่ที่พระเจ้าทรงโปรดตั้งไว้นะครับเพื่อมนุษย์เราจะได้หยุดพัก พี่น้องในพระคัมภีร์เดิมนะครับนั้นก็พูดถึงสะบาโตนั้นก็คือวันที่7นะครับจริงๆแล้วก็คือวันเสาร์นะครับที่พระเจ้าทรงโปรดนะครับทำการงานต่างๆนะครับตั้งแต่วันอาทิตย์นะครับมาเรื่อยๆนะครับจนถึงวันเสาร์นะแล้วก็วันเสาร์เนี่ยก็เป็นวันที่7เป็นวันสะบาโต พระเจ้านะครับหยุดพักจากการงานทั้งสิ้นของพระองค์นะครับและพระองค์ก็ทรงอวยพรในวันสะบาโต และพระเจ้าก็ทรงสร้างมนุษย์เช่นเดียวกันนะครับตามลักษณะของพระเจ้า พระเจ้าก็ให้มนุษย์ดูแลนะสวนของพระเจ้าทำการงานของพระเจ้านะฮะ อยู่ในสวนนะครับและในวันที่ 7 พระเจ้าก็ให้เขาได้หยุดพักจากการงาน แล้วก็มานมัสการพระเจ้า รับการอวยพรที่มาจากพระเจ้า หลักการนี้ก็ยังคงอยู่นะครับนะ ในปัจจุบันเราที่เป็นคริสเตียนก็เหมือนกันนะครับเรานะครับเลือกนะครับ1วันและคริสตจักรในสมัยแรกนะครับหลังจากพระเยซูคริสต์เจ้านะเป็นขึ้นจากความตายแล้วก็เลือกวันอาทิตย์นะครับเพื่อให้แตกต่างจากชาวยิวนะครับที่ถือในวันเสาร์นะครับและเป็นวันที่พระเยซูเป็นขึ้นมาจากความตายชนะความตายนะครับและพระเยซูก็นะฮะ ปรากฏขึ้นนะครับกับเหล่าสาวกแล้วก็ร่วมในการประชุมของเหล่าสาวกที่นมัสการพระเจ้านะครับในวันต้นสัปดาห์นะครับหลักการของพระเจ้าก็คือนะครับทำงานนะ6วันหยุด1วันนะครับเพื่อที่จะได้หยุดพักแล้วก็ได้มีโอกาสได้นมัสการพระเจ้า นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่เราที่เป็นคริสเตียนก็ทำอยู่นะครับในปัจจุบันนี้เรานมัสการในวันอาทิตย์นะครับเพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะเลือกนะครับ ทำงานนะครับ6วันนะครับ1วันที่เราจะมีโอกาสได้หยุดพักจากการงานของเรานะครับแล้วนำจิตใจของเรามาหาพระเจ้ารับการอวยพรที่มาจากพระเจ้านะครับนี่ก็คือวัตถุประสงค์ของสะบาโตแต่นะครับพวกฟาริสีพยายามที่จะนะเอาสะบาโตหรือเอากฎบัญญัติมาครอบงำนะครับกดขี่นะครับมนุษย์ไม่ได้มีวัตถุประสงค์นะครับที่นะเพื่อเสริมสร้างเพื่อที่จะทำให้มนุษย์เนี่ยนะครับเพื่อทำให้เราเนี่ยได้ใกล้ชิดกับพระเจ้าทำตามแบบอย่างของพระเจ้าเพื่อเสริมสร้างพี่น้องพระเยซูก็บอกนะครับว่าบุตรมนุษย์เป็นเจ้าเหนือวันสะบาโต นะครับพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์อยู่เหนือวันสะบาโตพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์อยู่ที่นี่พระองค์อยู่เหนือนะครับ พระนิเวศของพระเจ้านะครับ พระเยซูก็บอกนะครับว่านะครับ เราบอกท่านว่าที่เป็นใหญ่กว่าพระวิหารนะครับพระเยซูใหญ่กว่าพระวิหารพระเยซูใหญ่กว่าสิ่งก่อสร้างพระเยซูใหญ่กว่าพิธีกรรมอะไรต่างๆที่เขาพยายามทำขึ้นมาพี่น้องมีพิธีกรรมแต่ปราศจากพระเจ้านั่นก็ไม่มีประโยชน์ ขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะเข้าใจนะครับเราอาจจะมีสถานที่สวยแต่ถ้าที่นั่นไม่มีพระเจ้าอยู่นั่นก็ไม่มีประโยชน์อะไรหลายที่นะครับคนยิวก็พยายามที่จะรักษาบัญญัติแต่ไม่มีพระเจ้าอยู่กับเขานั่นก็เป็นสิ่งที่น่าเสียดาย พี่น้องขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะยึดพระเจ้าไว้ให้มั่นอาเมนไหมครับพี่น้องให้พระเจ้าอยู่ด้วยกับเราและนะครับในพระธรรมของพระเจ้าในตอนอื่นนะครับในพระธรรมลูกาก็บอกว่านะครับ ไม่ได้สร้างสะบาโตนะครับ ไม่ได้สร้างมนุษย์เพื่อสะบาโตนะครับแต่นะครับมีสะบาโตไว้สำหรับมนุษย์นะครับเพื่อเรานะครับจะได้รับนะครับสิ่งที่ดีนะครับผ่านวันสะบาโตที่พระเจ้าทรงตั้งไว้พระบัญญัติของพระเจ้ามีไว้เพื่อที่จะเสริมสร้างเราเป็นประโยชน์ต่อเราเป็นพรต่อเราพระเจ้ารักเรานะครับพระเจ้าห่วงใยชีวิตของเราอาเมนไหมครับพี่น้องนี่คือนะครับทัศนคติของพระเยซูคริสต์เจ้าและพระเยซูก็นะครับบอกนะครับว่านะพระองค์อยู่เหนือวันสะบาโตนะครับและเช่นเดียวกันในข้อที่9เป็นต้นไปนะครับพระเยซูนะเข้าไปในธรรมศาลาแล้วก็มีบางคนก็ถามนะพระองค์ว่าจะรักษาโรคในวันสะบาโตในวันต้องห้ามหรือไม่พี่น้องเห็นไหมครับว่าพวกฟาริสีก็จะเอาสะบาโตมาเป็นใหญ่เพื่อที่จะกดขี่แม้แต่กระทั่งนะจะรักษาโรคช่วยเหลือคนนะครับในวันสะบาโตนะครับเขาจะทำหรือพระเยซูจะทำหรือไม่เข้ามาทดลองพระเยซูเพราะว่าพวกเขานะครับถือว่าต้องรักษาวันสะบาโตอย่างเคร่งครัดนะครับตามลายลักษณ์อักษรไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็จะพยายามที่จะรักษาสะบาโตแต่ว่านะพระเยซูบอกกับเขาว่าในพวกท่านถ้ามีแกะตัวหนึ่งตกบ่อในวันสะบาโตท่านจะฉุดลากแกะขึ้นมานะครับจากบ่อไหมนะครับท่านคงจะฉุดแกะขึ้นมาจากบ่อไม่ใช่เหรอนะครับพระเยซูก็บอกว่ามนุษย์คนหนึ่งย่อมประเสริฐกว่าแกะมากทีเดียวเพราะนั้นจึงอนุญาตให้ทำการดีได้ในวันสะบาโตนะครับนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับแกะเมื่อตกลงไปในบ่อ นะเขายังช่วยนะครับและไม่ได้ถือว่าผิดวันสะบาโตแต่ทำไมการปลดปล่อยการช่วยเหลือคนนะครับในการทำในสิ่งที่ดีเนี่ยนะครับจึงเป็นการผิดนะครับเขาไม่พยายามที่จะเข้าใจนะครับวัตถุประสงค์ของบัญญัตินะแต่เอาบัญญัติมาครอบมนุษย์นั่นเป็นสิ่งที่พระเยซูก็นะฮะไม่พอพระทัยนะครับพระเยซูจึงบอกกับคนที่มือลีบนั้นว่าจงเหยียดมือออกเขาก็เหยียดมือนะฮะ และมือของเขาก็หายเป็นปกติ นะฮะพี่น้องนี่ก็เป็นสิ่งที่พระเยซูรักษาโรควันสะบาโตเขาก็พยายามที่จับผิดพระเยซูแล้วก็นะปรึกษากันว่าจะฆ่าพระเยซู พี่น้องที่รักนี่ก็คือนะท่าทีการตอบสนองนะครับของพวกปุโรหิตพวกฟาริสีที่มีต่อพระเยซูคริสต์เจ้านะขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะเป็นคนที่เข้าใจจุดประสงค์ของพระวจนะของพระเจ้าอาเมนไหมครับพี่น้องนะครับไม่ได้เป็นนะตามลายลักษณ์อักษรที่นะเขียนแต่เราเข้าใจนะครับวัตถุประสงค์จิตวิญญาณนะครับของพระบัญญัติของพระเจ้านั้นนะครับเพื่ออะไรเพื่อประโยชน์ของเราเพื่อเสริมสร้างชีวิตของเราพระเจ้ารักเราพระเจ้าเตือนเราพระเจ้าห่วงใยเรานะครับพระเจ้าจึงบอกให้เรานะทำอะไร นะครับเพื่อนะประโยชน์ของเราเท่านั้นนะครับขอพระเจ้าช่วยเปิดตาของเราที่เราจะเข้าใจพระวจนะของพระเจ้าที่พระเจ้าบอกเราอาเมนไหมครับพี่น้องหลายครั้งเมื่อเราถูกตักเตือนนะครับหรือว่าเรามีพระวจนะของพระเจ้าหลายครั้งเราอาจจะมองในแง่ลบนะครับว่าเราจะต้องทำตรงนั้นต้องทำแบบนี้นะครับแต่เราไม่เข้าใจนะครับวัตถุประสงค์ของพระเจ้าว่าทำไมพระเจ้าจึงบอกให้เราทำอย่างนั้นทำไมพระเจ้าไม่อนุญาตให้เราทำแบบนี้นะเพราะพระองค์ทรงรักเรานี่คือสิ่งที่สำคัญที่เราควรจะมีเมื่อเรานะครับ รักษาเมื่อเราอ่านพระวจนะของพระเจ้าพระเจ้ามีพระประสงค์ที่ดีสำหรับเราอาเมนไหมครับพี่น้องให้เราเข้าใจถึงความรักของพระเจ้าวัตถุประสงค์ของธรรมชาติที่มีต่อเราพระเยซูมานะครับพระองค์มาเพื่อปลดปล่อยเราจากการเป็นทาสสิ่งเหล่านั้นนะครับและพระเยซูก็นะครับดำเนินต่อไปนะพระเยซูก็ไม่อยากที่จะเผชิญนะหน้ากับพวกฟาริสีโดยตรงในเวลานั้นเพราะว่ายังไม่ถึงเวลาของพระองค์นะครับพระองค์ก็ออกไปจากที่นั่นแล้วก็มีมหาชนตามพระเยซูไปนะพระเยซูทรงรักษาเขาให้หายจากโรคทุกคนนะครับและ มัทธิวก็ได้บันทึกไว้ว่านี่คือนะครับ ผู้รับใช้ของพระเจ้านี่คือผู้เผยพระวจนะนี่คือพระเมสสิยาที่ผู้เผยพระวจนะได้กล่าวไว้นะครับโดยเฉพาะอิสยาห์ผู้เผยพระวจนะได้กล่าวไว้ถึงลักษณะของพระเมสสิยานะผู้รับใช้ของพระเจ้าว่านี่แน่ผู้รับใช้ของเราซึ่งเราเลือกสรรไว้ที่รักของเราผู้ซึ่งเราโปรดปรานเราจะให้วิญญาณของเราอยู่กับท่านท่านจะประกาศความยุติธรรมกับบรรดาประชาชาติท่านจะไม่ทะเลาะวิวาทและไม่ร้องเสียงดังไม่มีใครจะได้ยินเสียงของท่านตามถนน ไม้อ้อช้ำแล้วท่านจะไม่หักไส้ตะเกียงเป็นควันจวนดับแล้วท่านจะไม่ดับ จนกว่าท่านจะนำความยุติธรรมสู่ชัยชนะและบรรดาประชาชาติจะฝากความหวังไว้กับท่านนะครับนี่ก็เป็นคำของผู้เผยพระวจนะอิสยาห์ที่พูดถึงว่าผู้ที่จะมานั้นมีลักษณะอย่างไรเราเห็นลักษณะอย่างหนึ่งนะครับพระเยซูก็ไม่ได้ทะเลาะกับพวกฟาริสีในเวลานั้นไม่ได้ร้องเสียงดังอะไรนะไม่มีใครได้ยินเสียงของท่านไม้อ้อช้ำแล้วนะพระองค์ก็ไม่หักพระองค์มาเพื่อที่จะช่วยคนที่เจ็บป่วยนะครับคนที่อยู่ในความทุกข์ยากลำบากนะครับจิตใจหมดที่พึ่งหมดความหวังในชีวิตพระเยซูก็มาเพื่อที่จะประคับประคองชีวิตของเขานะครับจากภาระจากปัญหาที่เขาต้องแบกรับอยู่นะครับเหมือนถ้อยคำของพระเยซูคริสต์นะครับที่บอกว่าบรรดาผู้ทำงานเหน็ดเหนื่อยผู้แบกภาระหนักจงมาหาเรานี่คือพระเยซูคริสต์เจ้านะครับและพระเยซูก็ไปอีกนะครับพระเยซูนะครับ ออกไปแล้วก็เขาก็พาคนถูกผีสิง นะครับ เมื่อคนถูกผีสิงปรากฏว่าคนนั้นก็ตาบอดแล้วก็เป็นใบ้มาหาพระเยซูคริสต์พระเยซูก็รักษาเขานะครับขับผีออกนะครับเมื่อ พระเยซูรักษาเขาเขาก็พูดได้เขาก็มองเห็นพี่น้องจะเห็นนะครับถึงนะครับงานของผีมาเพื่อที่จะครอบงำนะครับหลอกล่อคนให้ห่างจากพระเจ้าและในที่สุดมันก็จะทำร้ายแล้วก็ทำลายแต่พระเยซูมาที่เพื่อที่จะปลดปล่อยนะครับมนุษย์จากอำนาจของผีนะครับที่ครอบงำชีวิตของเขาให้ตาของเขาเปิดออกนะครับให้ปากของเขานะสามารถพูดได้ให้ตาของเขามองเห็นขอพระเจ้านะครับช่วยเราด้วยเช่นเดียวกันนะครับว่านะ ตาของเราจะมองเห็นด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมหมายถึงตาฝ่ายวิญญาณด้วยเช่นเดียวกันขอบคุณพระเจ้าที่พระเยซูทรงทำนะรักษานะครับคนที่ ถูกผีเข้านะครับให้สามารถพูดได้ให้มองเห็นได้และเช่นเดียวกันขอพระเจ้าช่วยเราในฝ่ายวิญญาณที่ตาของเราจะมองเห็นนะครับว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกต้องนะครับแล้วเราสามารถที่จะยึดความจริงของพระเจ้านะปากของเราจะสามารถที่จะพูดความจริงของพระเจ้าได้อย่างถูกต้องด้วยเช่นเดียวกันอาเมนไหมครับพี่น้องนะครับผีมารซาตานมาเพื่อที่จะหลอกลวงและครอบงำแต่เมื่อเห็นดังนี้พวกฟาริสีก็นะครับใส่ร้ายพระเยซูอีกแล้วก็บอกว่าขับผีออกได้เพราะว่าเป็นนายผีใช้อำนาจของเบเอลเซบูลนะครับซึ่งเป็นนายผีนะครับที่ พวกฟาริสีนะครับก็ เรียกว่าใส่ร้ายปรักปรำพระเยซูอย่างนั้นนะครับพระเยซูบอกว่านะฮะถ้าราชอาณาจักรใดแตกแยกกันแล้วก็คงพินาศนะครับอยู่ไม่ได้ซาตานนะครับถ้ามาทะเลาะกันเองนะครับมันอาณาจักรของมันก็คงอยู่ไม่ได้แต่ว่านะครับพระเยซูไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับพระเยซูไม่ได้เป็นพวกของมารซาตานนะครับแต่ว่านะครับพวกเขานั้นใส่ร้ายพระเยซูคริสต์เจ้า และพระเยซูบอกว่าถ้าพระเยซูขับ ผีออกนะครับด้วยอำนาจของนายผีแล้วพวกลูกน้องของท่านนะครับพวกลูกน้องของพวกฟาริสีเนี่ยที่ขับผีเนี่ยใช้อำนาจอะไรในการขับผีเดี๋ยวลูกน้องของท่านเองก็จะมานะกล่าวโทษพวกฟาริสีนั่นแหละที่พูดแบบนั้นนะครับ แต่ว่าพระเยซูบอกว่าพระเยซูนะฮะถ้าพระเยซูขับผีออกโดยพระวิญญาณของพระเจ้าแผ่นดินของพระเจ้าก็มาถึงนะพวกท่านแล้วนะครับเพราะว่าโดยฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าพระเจ้าก็ทรงปลดปล่อยมนุษย์จากอำนาจของผีวิญญาณชั่วนะให้พระเจ้าเข้ามาครอบครองนะครับแล้วก็พระเยซูก็บอกว่าบาปหรือคำหมิ่นประมาททุกอย่างจะอภัยให้กับมนุษย์ได้เว้นแต่คำหมิ่นประมาทพระวิญญาณบริสุทธิ์จะโปรดอภัยให้มนุษย์ไม่ได้ พี่น้องที่รักนะครับพระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้นะครับกำลังพูดถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าที่อยู่ในชีวิตของเรานะครับเมื่อเราได้รู้จักกับพระเจ้าเราขอบคุณพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาอยู่ในเราอาเมนไหมครับพี่น้องนะครับและพระองค์ก็พยายามที่จะสอนเราพูดกับเราเตือนเรานะครับเมื่อเราทำในสิ่งที่ ไม่ถูกต้องพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าก็เสียพระทัย และพระองค์ก็ทำนะครับกิจของพระองค์พระองค์เตือนบอกเรานะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญนะครับก็คือผ่านจิตสำนึกที่พระเจ้าทรงโปรดใส่ไว้ในเราทั้งหลายมนุษย์ทุกคนนะครับเรามีจิตสำนึกนะครับและจิตสำนึกนี้นะครับก็นะฮะเรียกว่า กลับมาทำงานใหม่อีกครั้งหนึ่งเมื่อเราบังเกิดใหม่ในพระเยซูคริสต์เจ้าเมื่อเรารับพระเยซูเข้ามาในชีวิตของเราเมื่อเราเสียใจต่อความบาปนะครับและหันกลับมาหาพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าก็เข้ามานะครับอยู่ในเรา และพระองค์ก็ตรัสแล้วก็เตือนเรานะครับแต่ว่าเมื่อเราไม่ฟังเสียงของพระเจ้าเรายังคงนะครับตั้งใจนะครับตั้งใจที่จะนะทำตามใจของเราเองเราปฏิเสธเสียงของพระเจ้า ในที่สุดใจของเราก็แข็งกระด้างไปและในที่สุดเราก็ไม่ฟังเสียงของพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าพยายามที่จะพูดกับเราเตือนเราเราไม่ฟังพี่น้องที่รักและในที่สุดนะครับจิตใจของเราจิตสำนึกของเรานะครับก็ไม่ตอบสนองต่อเสียงของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าในที่สุดเมื่อเขาใจแข็งกระด้างนะครับเขาก็ไม่ได้กลับมาหาพระเจ้าแล้วก็นะครับจมลงใน ความบาปนะครับความบาปก็ครอบงำชีวิตของเขาในที่สุดเขาก็ ชีวิตของเขาก็ ถูกนำไปสู่ความตายนะครับนั่นก็เป็นสิ่งที่น่าเสียดายนะขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะไม่ดูหมิ่นพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าอาเมนไหมครับพี่น้องนะครับให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าพูดกับเราสอนเราเตือนเราอยู่ทุกวันนะครับเมื่อดาวิดทำผิดต่อพระเจ้านะครับดาวิดอ้อนวอนต่อพระเจ้านะครับสารภาพความบาปของตัวเองต่อพระเจ้านะครับและดาวิดก็บอกกับพระเจ้านะครับขออย่าพรากอย่านำพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ไปจากข้าพระองค์ พี่น้องนี่คือสิ่งที่นะครับ ดาวิดร้องขอต่อพระเจ้าขอพระวิญญาณของพระเจ้าเข้ามาขัดเกลา นะครับจิตใจของท่านให้สะอาดนะครับใหม่ครั้งหนึ่งอย่าให้ความบาปนะครับ ครอบงำชีวิตของเขาอย่าให้ใจของเขาแข็งกระด้างนะครับนั่นก็คือสิ่งที่ดาวิดขอต่อพระเจ้าดาวิดไม่ได้เป็นคนที่สมบูรณ์แบบแต่ว่าดาวิดนะครับต้องการพระเจ้านะครับและขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าที่จะรื้อฟื้นจิตใจของท่านใหม่เมื่อท่านทำผิดไปพี่น้องที่รักนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัยพระเจ้าไม่ได้ ต้องการความสมบูรณ์แบบนะครับในชีวิตของเรานะครับแต่ว่าพระองค์ต้องการให้เราพึ่งพาพระเจ้าหลายครั้งเราพยายามที่จะมีความสมบูรณ์แบบด้วยตัวของเราเองนะครับแต่ปราศจากพระเจ้าพี่น้องนั่นก็นะครับเป็นจิตใจที่นะเรียกว่าทำให้พระเจ้าเสียพระทัยพระเจ้าทรงโปรดปรารถนาให้เรานั้น มีชีวิตสนิทกับพระเจ้าอยู่เสมออาเมนไหมครับพี่น้องซาตานพยายามที่จะแยกเราจากพระเจ้าแล้วก็บอกว่าเราทำเองได้เราดีเองได้โดยไม่ต้องพึ่งพาพระเจ้าขอพระเจ้าเมตตาที่จะไม่ให้ความคิดอย่างนี้นะครับอยู่ในใจของเราเราต้องการพระเจ้าอยู่เสมอนะครับอย่านะ หมิ่นประมาทพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้านะครับและพระคำของพระเจ้าก็สอนเราเรื่องของผลนะครับเรื่องของการพูดนะครับว่านะ ปากก็พูดสิ่งที่ออกมาจากใจนะปากของเราพูดอะไรนะครับก็แสดงว่าใจของเราเนี่ยคิดแบบนั้นนะครับแล้วเราก็พูดออกมานะนี่ก็เป็นสิ่งที่เราควรที่จะระมัดระวังบางครั้งเราก็อาจจะบอกว่าเราพูดล้อเล่นนะครับแต่ จริงๆแล้วภายในใจลึกๆนะครับมันก็มีความคิดของเราอย่างนั้นที่เราพูดอะไรออกไปนะครับขอพระเจ้าช่วยที่เราจะระมัดระวังในคำพูดของเราคำไม่เป็นสาระทุกคำซึ่งมนุษย์พูดจะต้องรับผิดชอบถ้อยคำเหล่านั้นในวันพิพากษานะครับและ พวกฟาริสีก็มาอยากจะให้พระเยซูสำแดงว่าพระเยซูเนี่ยเป็นผู้เผยพระวจนะอย่างนู้นอย่างนี้แต่พระเยซูนะครับไม่ได้ สำแดงอะไรเพิ่มเติมให้กับเขานะครับให้เขารู้นะครับแต่ว่าเรื่องของโยนาที่อยู่ในท้องปลา3วันนะครับนั่นก็เป็นเรื่องราวที่เล็งถึงพระเยซูคริสต์เจ้าด้วยเช่นเดียวกันนะพระเยซูจะต้องนะ อยู่นะครับ ต้องสิ้นพระชนนะครับแล้วก็ในวันที่3พระเยซูก็เป็นขึ้นมาเช่นเดียวกันกับเรื่องของโนอาห์นะเรื่องของโนอาห์เป็นเรียกว่าหมายสำคัญนะครับเล็งถึงพระเยซูคริสต์เจ้าด้วยเช่นเดียวกัน นะครับแล้วก็ ว่าพวกชาวเมืองนีเนเวนั้นกลับใจนะฮะมาหาพระเจ้าเมื่อโยนาประกาศน่าเสียดายที่พวกฟาริสีใจแข็งกระด้างและเมื่อวันสุดท้ายเขาจะต้องถูกปรับโทษนะครับและในข้อ 43 เป็นต้นไปก็พูดถึงเรื่องของนะครับผีที่ออกจากนะฮะ คนแล้วนะครับมันก็ท่องเที่ยวไปแสวงหาที่มันจะไปครอบครองนะครับและเมื่อมันไม่พบมันก็พยายามที่จะกลับมาที่เดิมนะครับเมื่อที่นั่นนะครับถูกนะตกแต่งไว้อย่างเรียบร้อยแต่ว่าไม่มีใครที่เป็นผู้ครอบครองมันก็จะกลับเข้าไปอยู่ที่นั่นแล้วก็นำผีร้ายกลับเข้าไปมากกว่าเดิมนะครับในพระคัมภีร์ในตอนนี้บอกว่ามันจะพาผีอื่นอีก7ตัวที่ร้ายกว่ามันเองเข้าไปอยู่ที่นั่นนะครับมันก็พยายามที่จะยึดครองนะครับเราจำเป็นต้องมีพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าที่จะครอบครองชีวิตของเราอาเมนไหมครับพี่น้องเราไม่ให้ผีมาครอบงำชีวิตของเราอีกต่อไปนะครับและในข้อ 46 เป็นต้นไปก็พูดถึงนะครับพระเยซูคริสต์เจ้าทรงเล็งเห็นคนที่นะครับทำตาม พระทัยของพระเจ้าพระบิดานั้นเป็นเหมือนกับ มารดาเป็นเหมือนกับพี่น้องชายหญิงของพระองค์พี่น้องพระเยซูทรงเห็นคุณค่านะครับและนี่เป็นครอบครัวของพระเยซูคริสต์เจ้านะครับพระเยซูเห็นนะครับว่าคริสตจักรนะครับซึ่งได้ถูกพัฒนามาในภายหลังนะครับในตอนนี้พระเยซูก็เห็นว่านะครับมารดานะครับและบรรดาพี่น้องนี่คือนะครับครอบครัวของพระเยซูคริสต์เจ้านะฮะที่พระองค์นะครับให้ความสำคัญพี่น้องพระเยซูคริสต์ไม่ได้ละทิ้งนะครับแม่หรือว่าพี่น้อง น้องๆของพระเยซูแต่ว่านะพระองค์กำลังอยากจะบอกว่านี่คือนะครอบครัวของพระองค์นี่คือมารดานี่คือพี่น้องชายหญิงของพระองค์เพราะฉะนั้นเราขอบคุณพระเจ้าที่เราเชื่อและเราปรารถนาจะทำตามนะครับน้ำพระทัยของพระเจ้าเราก็เป็นนะฮะพี่น้องนะครับน้องๆของพระเยซูด้วยเช่นเดียวกันนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องในการใคร่ครวญและนำพระคำของพระเจ้าไปนะครับใช้ในชีวิตของพี่น้องนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ